เป็นความรู้สึกใหม่ๆฮะมันมันเป็นรสชาติใหม่ๆมากอะที่เราจะไม่ค่อยคุ้นชินกับ beat การเล่าแบบนี้ หรือว่าวิธีการท่าทางแบบนั้นอะไรเงี้ยฮะ
ตอนนี้หัวใจยังเต้นอยู่เลยตุ๊บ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 
อารมณ์ร่วมเยอะมากกับเรื่องนี้
อิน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 จัดเลยอะเรื่องนี้คือสยองขวัญมาก
อย่าใช้ไฟ อย่าใช้ปืนทำไมต้องมาดูในหนังเรื่องนี้จริง
มันช็อกตอนที่แบบเวลาที่เราไม่ได้กะว่ามันจะช็อกอะ
เราไม่เคยรู้สึกว่าเราตัวสั่นขนาดเนี้ยมากับหนังเรื่องไหนเลย จนกระทั่งเราได้ดูเรื่องนี้ครับ
This is actually one of the best horror films that I've seen in recent history. The acting was so, so good. One of the best, best actings I've seen. The main character, wow.
นี่แหละครับ ความสยองขวัญที่แบบว่าเน้นบรรยากาศ ความกดดันที่แท้จริงเลย
อ่ะหลายคนบอกว่า เฮ้ย มันจะ jump scare เปล่า no เรื่องนี้มันมี taste ดีกว่านั้นเยอะบอกเลย ไม่ jump scare แต่มันน่ากลัวโคตรๆทำได้ยังไง ต้องไปดูจริงๆนะฮะ
ถ้าคุณชอบหนังค่าย Night Edge อยู่แล้วผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ห้ามพลาดครับ
บอกว่าคุ้มค่าการรอคอยที่ด้าไม่ได้ดูหนังสยองขวัญมาแล้ว สาม ปี
คือมันบีบตั้งแต่ต้นเรื่อง บีบแบบบีบมากๆ แค่ฟ้าผ่ายังตกใจ
เอาเป็นว่าใครที่มีเพื่อน และชอบดูหนังสยองขวัญด้วยกันเป็นกลุ่มควรชวนกันมาดูเรื่องนี้เลย ห้ามพลาดปีศาจลวงตาย
บอกเลยเรื่องนี้พลาดไม่ได้ทุกคนต้องมาดู
ประสบการณ์คือต้องดูในโรงมืดๆจอใหญ่ๆเท่านั้นนะฮะทุกคนมันถึงจะได้ feel นี้
When Evil Lurks ปีศาจลวงตาย ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์